เอาผม มาเบิ่งหน้าตามันนะครับเนาะสิแซ่บเป็นตากินปานใดนะครับตำแตงแบบแซ่บนะครับ ฉลองครับฉลอง สองหมื่น ซับสไครบ์นะครับ อยากกินตำแตงแบบ ฝีมือตำเองนะครับผม โอ้โหการจักแตงแซ่บๆต้องจักแบบนี้ครับ <laughs> อันนี้ตอนสดในจังหน่อยจะเป็นตอนยาวๆจังหน่อยบางคนมัก แบบ ซับแบบสั้นๆนะครับ เนี่ยบางคนมักซับแบบนี้แหละซับแบบนี้ครับ ตัดเป็นตอนเป็นตอนสี่เหลี่ยมเป็นลูกเต๋าคล้ายๆส้มตำยายเพิ่งไปนั่นนะ ตำแตงครับการทำอาหารเด้อครับผมเด้ออืม อยากกินส้มตำที่มันมีน้ำสดแซ่บๆกับน้ำบักแตงมันสิออกมาหลายๆนะเขาตำ ครกหนึ่งหรือสองหน่วยพอดีแหละ พูนๆเลยครับพูนๆจานนะ ใส่ลงไปแล้วนะครับปูปลาร้านะครับปูดองปูดองใส่ลงไปแล้วครับ อันให้มันครบสูตรเลยครับผม อืมมีในแบบนี้เลยแบบแซ่บเลย ตะกี้แต่สมัยตะข้าวเป็นเด็กหน่อยนี่ สิจองแต่ในมันเด้เออไปแบบมันแบบในมันยาวๆนะเขาให้เมียปาดให้นะ <laughs> อันตัวใดในมันใหญ่ๆก็สิบ่กินครับสิมักกินแต่แบบว่าอันตัวในอ่อนๆอืมเวลา ปาดจังซี่ล่ะปาดเป็นแหลมๆไปแหลมๆเบิ่งสิมัน มันก็สิเหลือแต่ในก็สิปาด ปาดกินนั่นไปนั่งทาใกล้ๆเมียนะเออ <laughs> เรียบร้อยครับผมหน่วยหนึ่งหน้าหน่วยครึ่งเนาะมักส่งก็ใช้หน่วยครึ่งนะ กินกันไป แซ่บๆนะครับ มันก็จะ ใส่ลงไปครับ อายิโนะแซ่บๆครับผม น้ำปลาครับ อืมใส่ลงไปครับปลาร้าหอมๆ น้ำหมักแตงกับน้ำปลาร้าออกมาครับน้ำปลาใส่ผสมกันแซ่บ เนื้อนะครับ เนื้อ อืม ดูครับหน้าตา เบิ่งตอนปูปลาร้า ปูดองครับปูดอง อืม นี่การขันน้ำมันออกนะครับ โอ้ยเบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่งตอนปู อืม อืม โอ้มาครับเรียบร้อยเรียบร้อยตำแตงครับ แซ่บนะฮะ อืม ครับ เป็นตาแซ่บขนาดเลย ตอนปูปลาร้า กินข้าวแลงมื้อนี้ครับฉลองฉลอง โอ้ ปาด โอ้